เจอองค์กรแบบนี้ให้หนีไป เช็คลิสต์องค์กรแบบไหนที่ไม่น่าร่วมงานด้วย เราจะเห็นว่าน้องๆที่จบใหม่หลายคน พอเรียนจบแล้วก็ไฟแรง หว่านใบสมัครเป็น 10-20 ที่ อยากได้งานเร็วๆ จนลืมไปว่างานที่แรก มันคือบันไดก้าวแรกที่สำคัญของชีวิต ถ้าเราได้งานที่แรกที่มีประสิทธิภาพ บริษัทสนับสนุนให้เราเติบโต ได้โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่ เราก็จะมีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงาน เติบโตไปตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่เรากำลังมองหาในอนาคต คือหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าและมั่นคง เราควรที่จะต้องรู้ก่อนว่า องค์กรแบบไหนที่เราควรหลีกเลี่ยง ควรคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจเข้าไปทำงาน 1. บริษัทที่มีคนลาออกบ่อยๆ ให้ลองสังเกตว่าหากบริษัทมีประกาศรับสมัครงานตำแหน่งสำคัญในเว็บไซต์บ่อยๆ หรือถ้าเราเข้าไปทำงานแล้วมีคนพูดบ่อยๆ ว่าอยากลาออก ทั้งพูดเล่นแล้วก็พูดจริง แบบนี้ก็เริ่มเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้วนะคะ ซึ่งโดยปกติบริษัทที่ดีไม่ควรเปิดรับสมัครตำแหน่งผู้จัดการ หรือผู้บริหารระดับสูงในทุกๆ 6 เดือน นั่นแสดงว่าบริษัทอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่ เช่น อาจจะเจอปัญหาที่ผู้บริหารไม่มีความเป็นผู้นำ หรืออาจจะเป็นที่วัฒนธรรมองค์กรที่ไม่สามารถรักษาคนเก่งๆเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นบริษัทที่มีการลาออกบ่อยๆ เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณาให้ดี 2. วัฒนธรรมองค์กรและชื่อเสียงที่ไม่ค่อยจะดีนัก ถ้าหากว่าบริษัทไหนงานดี เงินดี แต่วัฒนธรรม toxic มันก็จะส่งผลต่อความสุขในการทำงาน และในระยะยาวประสิทธิภาพการทำงานของเราก็จะลดลงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะสมัครงานที่ไหน ให้เราลองสำรวจชื่อเสียงขององค์กรนั้นๆ จากเว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ ดูก่อน อาจจะเข้าไปดูที่คอมเมนต์ โพสต์ การตอบคำถามของบริษัท ถ้ามีคนพูดถึงในแง่ลบบ่อยๆ ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งวันที่เราเข้าไปสัมภาษณ์ ให้เราสังเกตพฤติกรรม คำพูด น้ำเสียง หรือการปฏิบัติตัวของคนในองค์กรที่มีต่อกัน ถ้าเรารู้สึกแปลกๆ เห็นคนนั่งนินทากัน เห็นคนนั่งทะเลาะกัน เห็นบรรยากาศภาพรวมการทำงานแล้วมันไม่ค่อยดี เราก็อาจจะต้องมานั่งทบทวนอีกทีว่าเราควรเลือกที่จะทำงานที่นี่หรือเปล่า 3. บริษัทที่ไม่สนับสนุนให้พนักงานเติบโตหรือพัฒนาตัวเอง ข้อนี้สำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะตกลงเซ็นสัญญากับองค์กรไหน เราควรศึกษาและสอบถามให้แน่ชัดถึงภาพรวมการทำงาน และโอกาสที่เราจะได้ก้าวหน้าไปในตำแหน่งที่สูงขึ้น สิ่งที่เราต้องถามเลยก็คือ ลักษณะงานที่เราต้องทำ แผนงานและเป้าหมายขององค์กรในอนาคต โอกาสในการเติบโตของตำแหน่งงานที่เราจะเข้าไปทำ เพราะคงไม่มีใครอยากทำงานในตำแหน่งเดิมตลอดไป โดยไม่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ไม่มีการประเมินผลงานเพื่อให้เรา up level ได้สูงขึ้น บริษัทแบบนี้ก็จะเปรียบเทียบว่าเป็นบริษัทบอนไซ ก็คือต้นไม้ที่ถูกตัดและเลี้ยงไว้ไม่ให้โตนั่นเองค่ะ 4. บริษัทที่เล่นไม่ซื่อ หมายความว่าเรากำลังเจอกับบริษัทที่ไม่มีความชัดเจนอะไรเลยสักอย่าง เช่น ไม่มีการเขียนอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่ชัดเจน ไปจนถึงทิศทางการดำเนินงาน หรือเป้าหมายของบริษัท สิ่งที่เราจะต้องเจอกันบ่อยๆ ก็คือสัญญาปากเปล่า สัญญาว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้ถ้าหากว่าผ่าน probation หรือการันตีโบนัสช่วงสิ้นปี แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง ขายฝันไว้ก่อน หากใครเจอบริษัทแบบนี้ ให้เราสอบถามข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับงาน และผลประโยชน์ที่เราจะได้รับให้ชัดเจน หากเห็นว่าบริษัทกำลังปกปิดข้อมูล หรือปัญหาบางอย่าง ก็ให้เราถอยออกมา เพราะความไม่ชัดเจนนี่แหละ ที่จะส่งผลเสียต่อการทำงานของเราในอนาคต น้องๆ คนไหนที่กำลังหว่านใบสมัครก็ลองไปเช็คกันดูนะคะ ว่าบริษัทที่โทรมาเรียกเราไปสัมภาษณ์เนี่ยมี 4 ข้อที่เอิร์ธพูดไปหรือเปล่า จริงๆ แล้ว 4 ข้อนี้ก็เป็นแค่แนวทางการพิจารณาเบื้องต้นก่อนการตัดสินใจนะคะ การที่เราจะทำงานในองค์กรนั้นๆ ได้หรือไม่ ยังมีปัจจัยอีกหลายอย่าง เพราะฉะนั้นคิดให้รอบคอบ และมองให้รอบด้านก่อนตัดสินใจนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้เอิร์ธต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ